เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับเป็นกระดี่ AIR FROG Thailand นะครับขนาด ยี่สิบ กรัมนะครับสีนกแก้วนะครับดูสีนะครับ สวยมากนะครับสี ดูครับ ใช้ได้ทุกอากาศนะทุกสภาพ ทุกสภาพน้ำนะครับสภาพอากาศไม่ว่าจะมืดจะครึ้มนะอ่าเดี๋ยวดูเนี่ยเห็นไหม มันชัดนะมันแจ่มนะครับ สีของเราใช้สีฟลูออเรสเซนต์นะครับจะมองอ่าปลามองเห็นได้ดีกว่าเหยื่อทั่วไปประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับทำให้โอกาสได้ตัวปลาสูงนะครับ และที่สำคัญคือ เวลาน้ำขุ่นอ่ะเหยื่อถ้าสีทั่วไปมันจะมองไม่เห็นนะแต่สีของเราเห็นนะครับ เห็นไหมสีมันจะแจ่มมากอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมผลงานกันวันนี้นะครับ ว่าจะโดนปลาอะไรให้เพื่อนนะนะนะนักตกปลาท่านได้ชมกันนะครับ ติดไงพี่
ติดหินที่เก่าเลยนะ
เราลองไปดูดิเผื่อเราจะโดน ปลาอะไรใหญ่ๆบิ๊กมั่งนะครับวันนี้ นู่นน่ะ สี่ห้าโล ประมาณนั้นครับ ปลาอะไร เฮ้ยขาด อะไรวะ ฮะ เฮียแม่งไม่กระชากไปเลย แกงบ้าอะไรล่องนู้นนู่น โอ้ย โอ้ อย่าขาดเลยนะครับ น่าจะโดนฟันมันนะ เชี่ยเอ้ยกำลังจะวัดสวดเลย ขาดนะครับหนึ่งตัว เสียดาย แล้วก็วันนี้จะใช้กระดี่ AIR FROG Thailand สีขาวหัวแดงสิบห้ากรัมนะครับ อันนี้คือสีขาวหัวแดงสิบห้ากรัมของเรา speed สาม เอ็กซ์ นะครับ speed วิ่งแข็งๆแกะกล่องใช้งานได้เลยครับคอนเซ็ปต์ของเราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่ะไปดูกันว่าปลาแคะ จะโดนบ้างไหมนะครับ โดนเลยครับโดนเทโพแล้วครับโอ้โหครับ